ก็ได้หกเครื่อตากใสด่ดชไว้ให้มันแหงออ้งคุณน้องเลยแห้งอยูน่น่าโอสร้างสาหัสพากันยัดเชือยัดมอนหนึง่งน่อยๆหน้อยๆหน่อยอืมเอานมเอานมให้ลูกกินเด้อนี่มื่อนี้อีไล มาลายสะพวงได้ลูกซีโตเอานุ่มให้ลูกกินหากะเกลือเขา่าพญาเนะนมาน่อยซีโตแม่สองทึกสองให้พี่น้องเลยเนาะ,ะกะทักทายสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบสบสุขุสุขคนเนาะมันนี่กะอยู่ให้อยู่หน้าคือเก้ากับบรรยากาศแดดเดอ้อมันนี่เดดบรรยากาศดี แดดออกนะปกติลมหนาวพี่น้องเลยมันนี่แดดบรรยากาศดีดีนี่ไปทางใดกันปุ๊บพี่จะผูกงัวเนาะเต็มทุ่งไฮทุ่งนาอยู่เนี่ยทางเมย์สะพวงกับลุงไปปล่อยงัวอ้าเท่กับบรรยากาศแดดชับมัอนี่นะนี่อะไรก็อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าเนาะยัดเสื้อยัดมอนพี่น้องเอ้ยปุ๊บยัดเสื้อยัดมอนส่งสามมือแล้วเนาะ นิ่วนิ่วแตบีกายหัดเสื้อไว้ก่อนไปซื้อหมอนซื้อเสืออ้อโยบธาตุพนมเนาะอ่าวัางทิก่อนซื้อเสื้อซื้อหมอนมาไว้หยัดนี่หมอน์หาก็ได้หกเจ็ดน่วยสองสี่หกแปดชิบหากได้ชิบหน่วยเก้าน่วยเนาะหาก็ได้เก้าน่วยเก้าน่วยชิบน่วยนี่แหละ เอยู่ประทัดพนมเนาะพ่อพี่น้องเลยนี่เสื้อกันยัดแล้วนี่เสื้อหกเครือตากไว้ยัดแล้วเขาก็ตากตากใส่เดดไว้น้องให้มันแห้งนั่นแหละนี่าก็หอยยำยางด้วยแต่เสื้ออยู่ประทนนะัดเนาะเครือร้อยเครือหน่อยเครือละร้อยพี่น้องเลยบาดเครือใหญ่เน,นร้อยร้อยยี่สิบเนาะเครือหน่อยเครือใหญ่ ทางนี้ซีเมนเคลือน้อยทางนี้เมนเคลือใหญ่พี่น้องเลยร้อยยี่สิบเดี๋ว่าลอยซาบบาทเท่านั้นบัดเคลือน้อยนนั้เคลือละลอยนะพี่น้องเลยเคลือละลอยหยัดไว้นอนหยัดไว้หิวกับโลกโลกปีนี้มึงเนี่ยงาจนฮักกูมาหิวดีแต่บุญมีเสื้อหยัดบาทนี่เนาะซื้อมาบริลลาย พวกเนี่ป้าดดกกระโดดไงมังน I mean? ิวม like ังนิวกับโดกโดกป็นม่วงกับเป็นโดกดกดกมัม่วงเป็นยกัเนาะนี่ก็เครื่อหน่อยได้นี่ตัวนี้ก็เครือน่อยเครือใหญ่นไก็ได้หกเครือตากเสด็ดไว้ ให้มันแห้งพี่น้องเนี่ยเสื้อหยัดร้อนอยู่อยู่หน้ากัต้นม่วงกะดกดกปีนอย่างี้จักบอาจักจับดบเนาะฝนกบตกห้ม่วงเป็นดอกลกคต้นดยปีนี้อยู่นาทั้งสหักหยัดเื้อหยัดมอนเื้อเมื่อแล้วเื้อ nhạt món mà thì nhạt là cái tạ sẽ đẹp vậy thì em có nên nhạt bớt em có mang ship quân rồi món bị đun <laughs> nhiều bông ngam đi ngam như vậy gì มอนปีสิบใบร้อยตัวนี้มอนปีว่าน,นี้สิบใบต่อร้อยเลยพี่น้องแต่มอนไม่ได้นะเกน้หรือว่าแปดเนาะแดหน่วยรอย้อยเื่อประทานพนมคือกันนั่นแปดหน่วยร้อยเปดนนมอน Còn nhặt đây họ có nhịp nóng nữa, họ có nhịp được Nhiều Mê Nhiều tại vì cái này Nhặt lại Phô mi nhiều, cho nó cả mắng nhiều xúc gì đấy nè Mắng nhiều cả đốt sắm Mắng nhiều hào cả tỏi, mắng nhiều kẹo, mắng nhiều gì đấy nhiều, ăn à, này nhiều tại vì cái này đấy nè Nhịp vậy กายัก็ไงนี่ก็ไปชื่อนั่นนิวนวาี่ิประถานโนมนั่งเรือชิบกน่วยเนาะงนั่งมอนปีมอนปีประมาณอยู่สามิ้น่วยหัวนี่กับประมาณอยู่หกเจ็ดน่วย ดินซิปหยาดตากเด็ดพึ่งตากแดดมันเหงียนใส่ตู้ไว้หาซื้อตู้มาใส่ไว้บันอันหยัดเดียวแล้วกันมันงูเขาก็โรกชั้นปีนเป็นมองม่วงก็โรกปีน ยังยู่นะกับบรรยากาศลมเย็นเด้อมันมาเบิ่งโั่สะพ่วงได้ลูกพี่น้องเลยสมัชชิกใหม่ฮะมงม่วงนะกำลังงายเลยต้นอยู่นะกัวดกปนนะซุปนี้เป็นดอกก่อนตอนนี้เป็นหลองน้ำด่างเนี่ยมนเป็นหม่าเทื่อเด้อมันเนี่ดอกโดกโดกมันะนเจุดม่วงกันเยอะกับเธอพี่น้องเลยเนี่ยฮะพรมงาย หักเป็นบลายเนาะหน่อยเดียวนึงเป็นบลายหมากต no, no no. ้นบังม ok. ok no ่วงกับาลับดกปีนพี่น้องหมากหมากอย่างกระดกมากงิ้วกะดกปีนมาหน่อยสักพวงเลยสมาชิกใหม่แล้วนี่มึงนี่ได้ก็ได้ตัวผู้ใช่โมเมนต์ตัวเมย์โบเพใช่ไหมได้ตัวผู้เด้อนี่ หาก็ได้มื้อนี้ใหม่ๆสดๆเลยเนาะน้องเพิ่นยังซั่นได้ออกเหล่งัวคือว่าลกงัวแหเนาะคืนน้องคนเฮานี่พี่น้องเอาน้องงัวแล้วบาดได้ตึกได้บักึกนๆๆเฮ้ยๆหาก็ได้วังเ้านี่แหละ เม่เพันเดียรวดๆวลวดอยู่เยต้นนี้กันมางิว้ว้าดกขดตุต้นโอ้ยเยงาจนฮักงาจนเอ็เอไนไปเลย ได้บาได้ตัวเมอีตัวเมนมใครเนาะอันนี้บาได้ตัวผู้พี่น้องเลยบุพเพได้แต่ตัวผู้ได้สมาชิกใหม่แล้วเนาะนี่จะได้กินน่องงัวไล้ล่อๆล่อของเสพของดีมีหน่อย เดินเทียงหน้าสะพ่วงสาวหัดกะยิบเสือ้อยิบหมอนอยู่ก็สิบประมาณนี้บรรยากาศอยู่ห้อยู่หน้าเก้างัวกบลังมากินน้ำเซล On tạc đẹp bà con đơ bàn. Dễ chim anh nhặt Nhật nhặt nhật môn. Quê xem nuôi <laughs> anh <laughs> Tạc bà con đơ rồi. Một tạng rồi. Một Một tạng tại quay đẹp con tại quay nó mua phần con Đôi. Đôi cậu ok đó, nó này sắp hoang cả, bôi mi nhằng Như thay view và nhạc cả tham nó Dù hành dù na, ยัดเสือ้อยัดมอนให,มให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีนะฮะไปชมการครับพี่น้องเลยอาับทเคมีสะพวงก,กัจจิโคจบคลิปไว้เพียงสามนี้ก่อนเด้อไปหายัดเสือ้อน้ำสาหัสก่อนเย็นันบ่เล่พี่น้องเลยฮะสำหรับเคมีกะจจิโคตัวล่าไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อ